รู้จักประกันสังคมกับสิทธิประโยชน์ที่ไม่ค่อยตกถึงมือผู้ประกันตนสักที มา sum up เรื่องนี้กันครับ ประกันสังคมนะครับเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกที่ประเทศเยอรมนีในช่วงศตวรรษที่ 19 โดยคนที่คิดเรื่องนี้นะครับชื่อว่าออตโต ฟอน บิสมาร์กโดยเขานะครับเป็นตัวแทนรัฐบาลฝ่ายขวาแต่ออกแบบนโยบายนี้เพื่อมาลดแรงเสียดทานของปีกแรงงานและฝ่ายซ้าย ที่ออกมาเรียกร้องเรื่องสวัสดิภาพแรงงานที่ไม่ค่อยเติบโต หลังจากจบยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครับ โดยตลอดช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี 1883 ถึงปี 1889 บิสมาร์กได้ออกแบบประกันสังคมออกมาเป็น 3 ชุดด้วยกัน 1. คือประกันสุขภาพ 2 คือประกันอุบัติเหตุจากการทำงาน และ 3 การประกันทุพพลภาพ และวัยเกษียณครับ ส่วนในประเทศไทยนะครับได้นำโมเดลประกันสังคมมาใช้ตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน ปี 2533 โดยตลอดระยะเวลากว่า 35 ปีนะครับประกันสังคมเองเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่ไม่ค่อยตกถึงมือผู้ประกันตนอย่างแท้จริงโดยส่วนใหญ่นะครับมนุษย์เงินเดือนทั่วไปก็จะถูกหักประกันสังคมตามกฎหมายนะครับออกจากเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 750 บาทต่อเดือน แต่ว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีก็คือค่าทำฟันที่จะได้อยู่ประมาณ 900 บาทต่อปีครับในขณะที่ค่าธรรมเนียมในการบริหารกองทุนประกันสังคมถูกคิดถึง 10% ต่อปีทั้งที่กองทุนอื่นๆนะครับคิดเพียงแค่ 2% ต่อปีก็สูงมากแล้วครับจึงเป็นที่ตั้งคำถามมากๆเลยนะครับว่าท่านเธอเนี่ยบริหารกองทุนนี้กันยังไงถึงมีประสิทธิภาพน้อยเขาเอาไปใช้ทำอะไรกันนะ